เรามาต่อกันที่ข้อ 8 เลยนะครับ ออกไซด์ชนิดหนึ่งของไนโตรเจนมีมวลโมเลกุล 92 ประกอบด้วยไนโตรเจนร้อยละ 30.40 โดยมวล หาสูตร empirical และสูตรโมเลกุลของสารประกอบเป็นข้อสอบปี 50 นะครับ ข้อนี้จะต่างจากข้อที่แล้ว ก็คือเราต้องหาสูตรโมเลกุลเพิ่มขึ้นมา เรามาลองทำกันดูนะครับ ก็เป็นไนโตรเจนต่อออกซิเจน โจทย์บอกมาว่าไนโตรเจนมีร้อยละ 30.4 ฉะนั้นออกซิเจนก็คือ 100 ลบ 30.4 จะได้ 69.6 ครับ จากนั้นเราก็หารด้วยมวลอะตอมของมัน ไนโตรเจน 14 ออกซิเจน 16 พอหารเสร็จแล้วจะได้ 2.1714 ครับ ต่อด้วย 4.35 แล้วก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ จะได้อัตราส่วนออกมาคือ 1:2 ฉะนั้นสูตร empirical ก็คือ NO2 นั่นเอง เราได้สูตร empirical แล้วนะครับ เหลือหาสูตรโมเลกุล ข้อนี้โจทย์ให้มวลโมเลกุลของมันมาคือ 92 NO2 เนี่ยจะมีมวลโมเลกุลของมันก็คือ 14 บวกกับ 32 ได้ 46 อันนี้คือมวลโมเลกุลของสูตรอย่างต่ำ 92 นี่คือมวลโมเลกุลของมันจริงๆ ฉะนั้นเราก็มาดูอัตราส่วนครับ 92 หาร 46 จะได้ 2 เท่า ฉะนั้นแสดงว่าสูตรโมเลกุลเนี่ยจะเป็น 2 เท่าของสูตร empirical สูตรโมเลกุลก็คือ N2O4 เราก็มาเขียนสรุปให้อาจารย์เขาหน่อยนะครับ สูตร empirical ก็คือ NO2 ส่วน สูตรโมเลกุลก็คือ N2O4 นั่นเอง ข้อนี้เสร็จแล้วครับ เรามาต่อกันที่ข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 Na2 CrO4 คูณ N น้ำ จากการวิเคราะห์พบว่าสารประกอบนี้มีโครเมียมอยู่ 15.2% โดยมวล ค่าของ N เป็นเท่าใด เป็นข้อสอบปี 51 นะครับ ก็คือสารประกอบเนี่ยจะมีผลึกของน้ำ อยู่ด้วย เขาต้องการรู้ว่ามีผลึกของน้ำอยู่กี่โมล เราก็มาดู ก็ใช้วิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ คือ มีโครเมียม อยู่ 15.2% โดยมวล แสดงว่าถ้านำสารนี้มา 100 กรัม จะมีโครเมียมอยู่ 15.2 กรัม ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ มีโครเมียม 15.2 กรัมในสาร 100 กรัม ฉะนั้น โครเมียม 52 กรัม 52 กรัมนี้ก็คือมวลอะตอมของโครเมียมนะครับ มีโครเมียม 52 กรัมในสารเท่าไหร่ ก็คือ 52 คูณ 100 หารด้วย 15.2 จะได้ 342.1 กรัม ฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วครับว่าถ้า นำสารนี้มา 15.2 กรัม ในสาร 100 กรัม ถ้ามีโครเมียม 52 กรัม ก็คือตักสารมา 1 โมล จะได้สารประกอบเนี่ย หนัก 342.1 กรัม แล้วก็มาหา N ของน้ำ แล้วก็แยกคิดมวลของมันนะครับ มวลอันนี้ทั้งหมดรวมกันมันจะได้ 342.1 กรัม โซเดียมมวลอะตอม 23 2 ตัวก็คือ 46 โครเมียม 52 ออกซิเจน 16 4 ตัวก็ 64 คูณ N น้ำก็คือ 18 เท่ากับ 342.1 แก้สมการออกมา เราจะได้ n เท่ากับ 10 ก็ตอบได้เลยครับ เรามาต่อกันข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายของบทนี้กันนะครับ ในโรงงานผลิตไวน์กลูโคส C6H12O6 ผ่านกระบวนการหมักได้เอทานอล C2H6O ครับ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ตามสมการ C6H12O6 ได้เป็น 2C2H6O บวก 2CO2 ครับ ข้อ A เขาถามว่าถ้าต้องการเอทานอล 124 กรัม ต้องใช้กลูโคสกี่โมล แล้วก็ข้อ B ถ้าใช้กลูโคส 0.24 กรัม ได้เอทานอลกี่กรัม เราก็ต้องเทียบจากสมการของมันกันนะครับ ข้อนี้เราเทียบตามกฎทรงมวล ก็หามวลของสารแต่ละตัวออกมา จะได้ C2 C6H12O6 มวลของมันก็คือ 180 กรัม C2H6O แล้วก็คูณ 2 โมลด้วยนะครับ มันจะได้ 92 กรัม บวกกับ 2 คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ 88 กรัม ลองบวกกันดู 2 ข้างของสมการเคมีมันจะเท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็มาเทียบ เฉพาะสารคู่นี้นะครับ เพราะว่าโจทย์ถามแค่เอทานอลแล้วก็กลูโคส ก็เทียบเฉพาะคู่นี้ได้ คาร์บอนไดออกไซด์เราไม่ต้องไปสนใจ ข้อ A ถามว่าถ้าต้องการเอทานอล 124 กรัมต้องใช้กลูโคสกี่โมล อันนี้คือเอทานอล ตัวถามต้องการ 124 กรัม จะใช้กลูโคสกี่โมล แล้วก็เทียบเหมือนตายาง เอทานอล 92 กรัม ใช้กลูโคส 180 กรัม ถ้าเอทานอล 124 กรัม จะใช้ กลูโคสเท่าไหร่ ก็คือเทียบแบบตายาง พี่กำหนดให้เป็น x นะครับ x ก็จะเท่ากับ 124 คูณ 180 หาร 92 x จะได้ 242.6 กรัม พอเราได้กรัมออกมาแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นโมล เพราะโจทย์ถามว่าใช้กี่โมล โมลโมเลกุลของมันก็คือ 180 ฉะนั้นเราจะได้จำนวนโมลออกมาก็คือ 1.348 โมล ได้แล้วคำตอบของข้อ A ครับ ต่อมาข้อ B ถ้าใช้กลูโคส 0.24 กรัม ได้เอทานอลกี่กรัม แล้วก็เทียบคู่เดิม กลูโคส 180 กรัม จะได้เอทานอล 92 กรัม อันนี้ตามสมการเดิมของมันนะครับ แล้วก็ตัวถามว่าถ้าใช้กลูโคส 0.24 กรัม จะได้เอทานอลเท่าไหร่ 0.24 คูณ 92 หารด้วย 180 ก็จะได้ 0.1226 กรัม ฉะนั้นก็ตอบได้เลยครับว่าจะได้เอทานอล 0.1226 กรัม